สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ได้เดินทางกลับมาถึงที่นิวซีแลนด์โดยสวัสดิภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เมืองนี้นะคะก็ยังคงเป็นเมืองเดิมที่ได้พักอาศัยอยู่ก็คือเมือง Hanmer Springs ที่เกาะใต้นิวซีแลนด์นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาอัปเดตเมืองค่ะ ก็ห่างหายกันไปเกือบสองเดือนเนาะ Hanmer Springs ตอนนี้นะคะยังคงอยู่ฤดูหนาวหรือเปล่า เขากำลังเข้าสู่ฤดูสปริงแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังคงมีความ มี snow นะคะอยู่บนยอดเขาอยู่ก็คือยังมีความหนาวเย็นอยู่นะคะ และคลิปนี้นะคะก็นำบรรยากาศในเมือง Hanmer Springs นะคะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ พาทุกคนดูบรรยากาศนะคะว่าช่วงที่จะเข้าสู่ฤดูสปริงเนี่ยนะคะใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย จะสวยแค่ไหนคะตามไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศโซนตรงนี้นะคะจะเป็นโซนที่ออกมานอกเมืองนิดนึงนะคะ จะอยู่รอบๆนะคะ จะมีภูเขาล้อมรอบอย่างเงี้ยค่ะ สวยงามสุดๆเลยนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะก็ยังคงมีสโนว์อยู่นะคะ นี่นะคะ ตามไปดูบรรยากาศสวยๆกันเลยค่ะ อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆไปนะคะว่าเมือง Hanmer Springs เนี่ยเขาเป็นเมืองที่อยู่ท่ามกลางภูเขาล้อมรอบนะคะ ก็จะมีภูเขาอย่างเงี้ยล้อมรอบตัวเมืองไว้นะคะ แล้วเวลามี หิมะมี snow นะคะ ก็จะค่อนข้างหนาวกว่า ฝั่งไครสต์เชิร์ชเขาเลยนะ เพราะว่าเขาอยู่ในในภูเขาเนาะ อยู่ในป่านั่นเองนะคะ แล้วเมืองนี้นะคะก็จะหนาวค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็หิมะตกด้วยนะคะ ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ขับกลับเข้ามาในตรงกลางใจเมืองกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีโรงแรมร้านค้าร้านอาหารผับบาร์คาเฟ่นะคะ
เมืองก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยก็คือมีการสร้างบ้านเพิ่มขึ้นนะคะ บ้านที่กำลังสร้างอยู่ ที่กำลังจะสร้างก็มีการก่อสร้างเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากที่เราหายไปเกือบสองเดือนนะคะ เราก็กลับมาที่เมืองเดิมค่ะ Hanmer Springs นะคะ ก็ยังมีความ เป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือฤดูค่ะ ฤดูหนาวจะหมดไปแล้วนะคะ จากเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้ว ตอนนี้นะคะกำลังเข้าสู่ฤดูสปริงก็คือฤดู ดอกไม้จะออกดอกใบไม้จะออกใบนะคะ ดูจากต้นไม้จะไม่มีใบเลย แล้วเดือนนี้มันจะเริ่ม ออกผลิใบออกใบออกดอกแล้วนะคะ อันที่เป็นดอกนะคะก็จะออกเป็นดอกไม้ค่ะทุกคน เห็นไหมนี่ตรงนี้ เห็นไหม ไม่มีใบเลย มันก็จะออกเป็นใบออกมาเคี้ยวชอุ่มไปเรื่อยๆนะคะจนถึงนู่นเลย หลังจากสปริงก็จะเป็นฤดูร้อน summer นะคะ ก็จะแบบเขียวชอุ่มแล้วก็ฤดูอากาศมันก็จะร้อนมากขึ้นนะคะ นี่นะคะ จากที่มันไม่มีใบนะคะ มันก็จะเริ่มมีใบนะคะ มีดอกนะ วันนี้คลิปนี้นะคะก็มาอัปเดตฤดูที่เรากลับมาหลังจากที่เราหนีหนาวไปช่วงเกือบสองเดือนเราไปช่วงฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวจะมีประมาณสามเดือนนะคะ นี่นะคะ ก็มาอัปเดตเมือง Hanmer Springs เพื่อนๆที่เคยติดตามไว้นะคะ ติดตามเอไว้ได้ดูกันนะคะว่า เขายังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ มีแต่เราที่มีการเปลี่ยนแปลงว่าเรากลับมาเราก็ยังแบบรู้สึกปรับตัวยังไม่ได้ รู้สึกแบบแปลกๆนะ ร่างกายแปลกๆ เหมือนจะไม่สบายด้วย เพราะว่ากลับจากเมืองไทยหนาวมาก เอ้ยร้อนมาก แล้วมาเจอที่นี่อากาศยังเย็นอยู่สิบตอนนี้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศานะครับ จะเป็นอุณหภูมิสำหรับฤดูสปริงนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งจะหมดฤดูหนาวไปเมื่อต้นเดือนที่แล้วนี่แหละ เออต้นเดือนกันยาที่ผ่านมานะคะ ก็ยังอยู่ดูดูบนภูเขายังมีหิมะหลงเหลืออยู่นะคะคลิปนี้อัปเดตเมืองให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ ว่าเราหายไปช่วงฤดูหนาวเราไปตั้งแต่เดือนมิถุนามิถุนากรกฎาสิงหา
ไปกรกฎา
ก็ไปกรกฎากลางเดือนกรกฎาพูดผิด กลางเดือนนะคะ วันที่สิบเอ็ดกำลังเข้าแบบสู่เข้าสู่ฤดูหนาวเลย แล้วช่วงเดือนที่หนาวที่สุดก็คือ สิงหาหนาวสุดนะคะ สิงหากรกฎาหนาวหนาวจัดเลย เรากลับมา นี่วันนี้วันที่หกกันยานะคะ แล้วกลับเราบินมาวันที่สี่มาถึงนิวซีแลนด์วันที่ห้านะถึงตอนตอนค่ำแล้วมาถึงที่พักประมาณสองทุ่มนะคะ นี่สวยมาก ยังมีความเป็นหิมะอยู่นะคะ ว้าว เรามาไม่ทัน ช่วงฤดูหนาว ฤดูหนาวช่วงเดือนสิงหากรกฎาหิมะตกนะ มีช่วงหนึ่งนะ ตกอยู่หลายหลายวันเลยแหละนะ
ดอกไม้ออก
นี่ดอกไม้เริ่มออกแล้วซากุระนี่นะคะ ดอกไม้เริ่มออกเดี๋ยว เราก็จะมีคลิปช่วงฤดูที่ ช่วงใบไม้ออกเต็มๆ ดอกไม้ออกเต็มๆนะคะ นี่มันเป็นแค่ เริ่มต้นของฤดูสปริงไงไอ้ต้นไม้มันยัง ไม่มีใบเลย เดี๋ยวมันจะมีใบออกมาหมด เพราะว่ามัน มันเพิ่งหมดฤดูหนาวไป ต้นไม้พวกนี้มันไม่ชอบอากาศเย็น ใบไม้มันก็จะร่วงหาย แต่ว่าต้นมันไม่ตายนะ นี่ตรงนี้สวยมาก ตรงนี้ข้างในเนี้ยมีหมู่บ้านสร้างด้วยนะ เขาขายที่นะทุกคน ขายที่เพื่อที่จะให้ เขาซื้อ มาสร้างบ้านนี่ไหมเขาเริ่มสร้างบ้านกัน สร้างบ้านเอาให้ให้แบบออกแบบแล้วก็หาช่างมาสร้างอะไรเงี้ย สวยจอดตรงนี้ก็ได้ เออเดี๋ยวจอดถ่ายรูป ตรงนี้แหละเป็นวิวที่สวยที่สุด สวยมาก เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน นี่ เอกลับมาถึง Hanmer Springs จริงๆทุกคน กลับมาแบบว่าน้ำหนักเพิ่มเยอะเลย อยู่เมืองไทยก็กินเยอะ นี่ดูข้างหลัง มีความหนาวอยู่ เป็นหวัด อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วมาอยู่ที่นี่ โอ้จะหนาวเอ้ยจะจะเป็นหวัดอีกวะเนี่ยเอ้ยใส่เสื้อแค่นี้เพราะอากาศมันสิบองศา เดี๋ยวให้ดูตรงนู้น ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองโมงครึ่งทุกคน นี่เป็นอ่า อยู่บริเวณที่ เขาเรียกว่าอะไรอะออกมาข้างนอก Hanmer หน่อย ไม่ได้อยู่ในโซน town ข้างในนะคะ วิวตรงนี้จะสวยมากจะเห็นภูเขาฝั่งตรงนู้น นะคะอุ้ยหนาว ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวตัวใหญ่ด้วย ก็เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนประมาณนี้นะคะ สวย คิดถึงมากๆเลยทุกคนนี่กลับมาแล้ว เป็นยังไงบ้างคะวันนี้พาทุกคนมาอัปเดตเมือง Hanmer Springs นะคะ หลังจากที่ไปพักร้อนนะคะ เกือบสองเดือนด้วยกันไปตั้งแต่กลางเดือนกรกฎานะคะ ตอนนี้ก็กลับมาเอ่อตอนนี้วันนี้เป็นวันที่หก นะคะ กันยายนนะคะ ก็ นำบรรยากาศเมือง Hanmer ที่เคยอยู่มาสองปีกว่า เกือบเข้าปีที่สามมาแหละนะคะ หลังจากที่เราไปพักร้อนมาเนาะก็คิดถึงเมืองนี้มากๆคิดถึงที่พัก คิดถึงทุกๆสิ่งทุกอย่างเลยคิดถึงบรรยากาศถึงอากาศดีๆนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คิดถึงเมืองไทยก็มีเยอะมากๆนะคะ อย่างเช่นคิดถึง เอ่อครอบครัวพี่น้องญาติพี่น้องคิดถึงอาหารการกินแบบ อุดมสมบูรณ์แบบอยากกินตอนไหนเวลาไหนก็ได้แต่ว่านิวซีแลนด์อ่ะ มันมีเวลาจำกัดในการที่เราจะกินแล้วก็อาหารการกินก็หายากไม่ไม่มีอาหารไทยแบบบ้านเราไม่มีขนมไม่มีผลไม้ไม่มีอะไรที่เราอยากกินเลยนะคะอันนี้คือข้อเสียที่ ที่เรากลับมาที่เราก็จะได้กินแต่อะไรที่แบบ จำกัดอ่ะ ก็คิดถึงเมืองไทยมากๆเลย แต่ว่าจำเป็นต้องกลับมาอยู่นิวซีแลนด์ก็นำบรรยากาศหลังจากที่ไปเมืองไทยเกือบสองเดือนกลับมาที่ Hanmer นะคะ เกาะใต้นิวซีแลนด์ วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะคะ แล้วติดตามคลิปต่อไปของเอด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย สร้างบ้านเขาซื้อที่ไงซื้อที่แล้วก็สร้างบ้านกันข้างใน
ตอนเรามาตอนที่ตัวเองทำ
อืมเขาขายหมดแล้ว
มีบ้านหลัง
ขายที่หมดละ
แล้วบ้านหลังเนี้ยนะ
อืมเนี่ยสร้างอันนี้โซนหน้าบ้านหน้าข้างหน้าหลังเนี้ยหลังเบ้อเร่อเลย
Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, love until my heart is breaking. Look at all the good things we had. Shadows on the sand and ice cream melting in my head. Look at all the good things.